ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 2 บันทึกว่าเมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้าและเมื่อข้ามแม่น้ำมันจะไม่ท่วมเจ้าเมื่อเจ้าเดินผ่านไฟเจ้าจะไม่ถูกไหม้และเปลวเพลิงจะไม่เผาเจ้าข้อคิดจากพระวจนะพระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกสถานการณ์สิ่งที่เราจะต้องตระหนักว่าสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเราประการที่หนึ่งคือพระเจ้าทรงอยู่กับเราไม่ว่าในสถานการณ์นั้นเราจะเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตามและในประการที่สองพระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราลุยข้ามน้ำน้ำจะไม่ท่วมเราเมื่อเราลุยไฟไฟเนี่ยจะไม่ไหม้เรานะคะในประการที่3น้ำและไฟเป็นตัวแทนของปัญหาเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาบางครั้งบางปัญหาทำให้เราหนาวบางปัญหาทำให้เราร้อนแต่ไม่ว่าเราจะร้อนหรือว่าเราจะหนาวในปัญหาพระเจ้าสัญญาว่าปัญหานั้นจะไม่ทำให้เราตายนะคะพระเจ้าจะอยู่กับเราในปัญหานั้นด้วยไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ร้อนหนาวนะเราร้อนหนาวแต่เราจะไม่ตายในปัญหาและในประการที่4หนุนใจเพิ่มเติมดังนั้นสิ่งใดก็ตามที่ไม่ได้ทำให้เราตายสิ่งนั้นจะทำให้เราเติบโตในทุกสถานการณ์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นน่ะล้วนแล้วแต่เป็นพรสำหรับชีวิตของเราและทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เห็นประสบการณ์ในพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอร่วมใจกันอธิษฐานสำหรับช่วงเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังร้อนหนาวกับปัญหาที่เขาต้องเผชิญพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าอยู่ด้วยท่ามกลางปัญหานั้นปัญหาอาจจะทำให้เราร้อนปัญหาอาจจะทำให้เราหนาวแต่เราจะไม่ตายในปัญหาปัญหาจะทำให้เราเติบโตขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือบรรดาประชากรของพระเจ้าและให้เรามีความเข้มแข็งในการที่จะฝ่าฟันต่อทุกปัญหาและอุปสรรคเพราะว่าเราไม่ได้สู้ตามลำพังพระเจ้าทรงอยู่กับเราด้วยเราขอบพระคุณพระองค์เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ